ทั้งวงการไม่มีใครคบจาก100เหลือแค่2บ้านปุ๊กลุกลดสถานะไมค์ ภัทรเดชแต่ไม่ยอมให้ใครแตะแอบดินเนอร์กับนักบอล2ต่อ2นางเอกคนสวยปุ๊กลุก ฝนทิพย์ได้มาเปิดใจครั้งแรกเพื่อน fake พักนะคะไม่คบค่ะซึ่งมีบางช่วงบางตอนนางเอกคนสวยได้พูดถึงความสัมพันธ์กับซุปตาตัวแม่อย่างอั้มพัชราภารวมถึงหนุ่มคนสนิทอย่างไมค์ ภัทรเดชว่ายอมรับว่าเป็นติ่งพี่อ้ำเมื่อก่อนมีของอะไรดีๆก็จะเอามาให้พี่อ้ำใช้และไม่เคยคิดว่าวันหนึ่งจะได้มาเป็นเพื่อนกับไอดอลที่เราชอบพี่อ้ำก็คงเห็นว่าน้องไม่มีเพื่อนก็เลยมาเป็นเพื่อนให้น้องจวบจนวันนี้สนิทกันมานานกว่า10 ปีแล้วการที่เราจะคบกับใครสักคนหนึ่งโดยเฉพาะคนที่ไม่มีเพื่อนอย่างเราเราเลือกแล้วว่าเราจะเป็นเพื่อนกับเขาและเราก็จะเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดให้กับเขาทั้งนี้ปุ๊กลุกยังเผยถึงความน่ารักของสาวอ้ำเวลาไปเที่ยวทริปด้วยกันอ้ำจะเปย์หนักมากแบบกินหรูอยู่ฟรีชอบออกเงินให้ก่อนแต่พอปุ๊กลุกจะเอาเงินให้ก็แกล้งลืมๆเมื่อถามถึงเรื่องความสัมพันธ์ของปุ๊กลุกและไมค์ ภัทรเดชลดสถานะเหลือแค่เพื่อนใช่ไหมเจ้าตัวก็บอกว่ารู้สึกว่าตัวเองไม่เหมือนเดิมไม่ว่าจะเป็นการใช้ชีวิตหรือว่าภาวะอารมณ์บางทีเราก็ไม่ว่าใครจะพูดอะไรที่มันขำแค่ไหนเราก็เหมือนไม่ได้ยินคิดเรื่องอื่นเหมือนกำลังกังวลมีหลายความรู้สึกมากๆในหนึ่งวันตั้งแต่คุณแม่ล้มไม่ว่าเขาจะพูดอะไรที่พยายามให้เรามีความสุขบางทีก็รู้สึกว่าเราไม่ได้อยากฟังมันเป็นความผิดของเราเองก็เลยคิดว่าเราถอยดีไหมเป็นเพื่อนที่ให้กำลังใจกันไปตลอดโดยที่ไม่ต้องพยายามเขาก็ไม่ต้องพยายามทำอะไรให้เราอีกแล้วมันไม่เหมือนเดิมจริงๆค่ะแต่เราก็ยังมีเขาเป็นเพื่อนง่ายที่รับฟังทุกเรื่องเขาจะเป็นคนที่รู้อาการแม่ตลอดจะเป็นเพื่อนที่ไลน์มาทุกเช้าว่าแม่เป็นไงบ้างวันนี้หมอว่ายังไงทางนี้หลังจากที่แฟนๆได้ทราบว่าปุ๊กลุกและไม้ได้ลดสถานะลงมาเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันรวมถึงเรื่องของคุณแม่ก็มีคนเข้าไปให้กำลังใจปุ๊กลุกเป็นจำนวนมากแม้สถานะจะไม่ชัดเจนแต่ความสัมพันธ์ความรู้สึกดีๆของนางเอกสาวสวยปุ๊กลุก ฝนทิพย์วัชรตระกูลที่มีให้พระเอกไมค์ ภัทรเดชไม่เปลี่ยนแปลงส่วนเรื่องความสวยความแซ่บของสาวปุ๊กลุกก็ไม่เคยแผ่วเรียกได้ว่าสวยเสน่ห์แพรวๆสมดีกรีมิสไทยแลนด์ยูนิเวิร์สจริงๆซึ่งหากย้อนกลับไปหลายปีก่อนก็เคยเป็นข่าวโด่งดังไม่น้อยเมื่อเสน่ห์และความสวยของสาวปุ๊กลุกไปเตะตาหนุ่มแดนนี่ซิมสันอดีตนักเตะชื่อดังของเลสเตอร์ซิตี้เขาเต็มๆงานนี้ฝ่ายชายปลื้มมากๆถึงขั้นพยายามขอเบอร์โทรนางเอกดังจากคนรู้จักและทำการส่งข้อความเพื่อพูดคุยแทบทุกวันและมีช่วงหนึ่งที่แดนนี่มาร่วมฉลองการได้แชมป์ในไทยพร้อมเพื่อนร่วมทีมก็มีโอกาสได้เจอกันในงานเลี้ยงและพูดคุยกันมากขึ้นถึงขั้นขอ ID Line และ Instagram ซ้ำยังชวนสาวปุ๊กลุกให้ไปเที่ยวเล่นต่างประเทศร่วมกันอีกด้วยแต่สุดท้ายสาวปุ๊กลุกก็ไม่ขอสานสัมพันธ์ต่อเหลือสถานะเพียงมิตรภาพที่ดีต่อกันเท่านั้น